อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ ห้าสิบสี่ อาจารย์มาแล้ว เสียงตะโกนเสียงดังของบุรุษทั้งสาม ทำให้เซี่ยวฉีชะงัก ในตอนที่เขากำลังงงวยอยู่นั้น บุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคน ก็พุ่งไปด้านหน้าของเย่เหวย ให้เย่เหวยหลบอยู่ด้านหลัง เย่เหวย เจ้าหวังใจได้ มีพวกเราอยู่ จะไม่ให้เซี่ยวฉีมาแตะต้องแม้แต่ปลายผม บุรุษน้อยทั้งสามจากตระกูลมีชื่อ มองเย่เหวยมีสีหน้าประจบประแจง จากนั้นหันไปมองเซี่ยวฉีและตะโกนเสียงดัง บุรุษน้อยจากตระกูลมีชื่อทั้งสามไม่ใคร่จะตั้งใจเรียน จึงต้องมาเรียนที่ชั้นเรียนขั้นต้น แต่สถานะของบุตรหลานจากตระกูลมีชื่อ ทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าหาเรื่องของพวกเขา เพื่อนร่วมชั้นต่างก็นับถือ เมื่อก่อนพวกเขาทั้งสามคนราวกับเป็นพี่น้องกันกับเซี่ยวฉี สัมพันธ์ไมตรีไม่เลว แต่ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นภาพที่บุตรชายจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคน ผู้เรียนในชั้นเรียนต่างเหวออีกครั้ง ขยี้ตาตัวเองหลายครั้ง คิดว่าตาของตัวเองอาจจะมีปัญหา เซี่ยวฉีที่เป็นหัวหน้าห้องไม่เพียงจะจัดการเย่เหวยไม่ได้ แต่บุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคน ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับเซี่ยวฉี นอกจากจะไม่ช่วยเซี่ยวฉีแล้ว แต่กลับยื่นมือมาปกป้องเย่เหวย นี่มันแปลกประหลาดเกินไป เกินกว่าจะเชื่อได้ บุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคนที่เรียนอยู่ในชั้นเรียนขั้นต้นห้องสาม ต่างมีความหยิ่งพยองของคนชั้นสูงในสายเลือด พวกเขาไม่ชายตาแลผู้เรียนที่มาจากตระกูลธรรมดา พวกเขาทั้งสามอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ แทบจะไม่สมาคมกับผู้เรียนคนอื่นๆ แต่เย่เหวยถึงจะเป็นบุตรจากตระกูลมีชื่อ เพราะมีทะเลจิตสีชาติ จึงถูกทั้งสามเมินมาโดยตลอด แต่สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้เหล่าผู้เรียนจากตระกูลธรรมดาไม่เข้าใจ โดยปกติเหล่าผู้เรียนจากตระกูลธรรมดาจะไม่ได้คบหาสมาคมกับชนชั้นสูง จึงไม่รู้ว่าเย่เหวยได้กลายเป็นศิษย์ผู้สืบทอดของปรมาจารย์อี้แล้ว มีเพียงบุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคนนี้ที่รู้ข่าวก่อน พวกเขากำลังปรึกษากันว่า จะลงชิงมือสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเย่เหวยก่อน แต่พอเข้ามาในห้องกลับพบว่า เย่เหวยกำลังมีเรื่องบาดหมางกับเซี่ยวฉี โอกาสดีๆอย่างนี้ พวกเขาจะปล่อยไปได้อย่างไรล่ะ ทำไมล่ะ พวกเจ้าก็อยากจะลองดีกับข้าเหรอ ดวงตาของเซี่ยวฉีมีเส้นเลือดแดงฉาน จ้องบุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคนอย่างเยือกเย็น ตะโกนราวกับของขึ้น จะบอกพวกเจ้าตามตรง เย่เหวยทำให้นายน้อยตู้มึงเจอไม่พอใจ พวกเจ้าน่าจะรู้ซึ้งดีว่า ตระกูลตู้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองชิงเย่ พวกเจ้าจะปกป้องเจ้านั่นไม่ได้หรอก ในใจเซี่ยวฉีแปลกใจมาก บุตรทั้งสามนี้ไม่ได้มีสัมพันธ์อันดีกับเย่เหวย เหตุใดจึงมาช่วยเย่เหวยอย่างกระทันหันล่ะ ทั้งสามคนที่ยืนป้องกันอยู่ด้านหน้าของเย่เหวย ต่างก็เป็นบุตรจากตระกูลมีชื่อของเมืองเย่ชิง ตระกูลมีชื่อเป็นร้อยตระกูล แต่ละตระกูลก็ไม่ได้มีความหมายแตกต่างกันมากนัก แต่ตระกูลของตู้หมิงเจ๋อเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของเมืองชิงเย่ ตระกูลตู้เหรอ <laughs> บุรุษน้อยทั้งสามคนต่างมองหน้ากัน บนใบหน้ามีรอยยิ้มเยาะเย้ยดูถูก มองไปที่สายตาของเซี่ยวฉี ราวกับมองกบในกะลาครอบที่น่าสงสาร ตระกูลตู้เมื่อเทียบกับศิษย์ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้ จะเทียบได้อย่างไรล่ะ หนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของเมืองชิงเย่หรือ ทำให้ตระกูลเย่ไม่พอใจ จนต้องหอบเงินหนึ่งล้านตำลึงอย่างว่านอนสอนง่ายไปให้เพื่อชดเชยและขอโทษ เสี่ยวฉี ไม่ต้องเอ่ยนามตู้หมิงเจอมากดดันพวกข้า ต่อให้ตู้หมิงเจออยู่ตรงนี้ ข้าก็ยังจะพูดคำนี้ มีพวกข้าอยู่ ไม่ว่าผู้ใดก็อย่าคิดแตะต้องน้องเย่เหวยแม้แต่ปลายผม บุรุษจากตระกูลมีชื่อทั้งสาม พูดเสียงดังหนักแน่น ท่าทีราวกับว่าพร้อมจะพลีชีพเพื่อปกป้องเย่เหวย เย่เหวยมองทั้งสามคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าตัวเอง อดไม่ได้ที่จะส่ายหัว ความคิดของทั้งสามคน เย่เหวยรับรู้ได้ราวกับส่องกระจก ไม่ว่าจะยังไง ทั้งสามคนที่อยู่ตรงนี้ ก็กำลังช่วยเหลือตนอยู่ ถึงแม้ว่าตัวเองไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไร พวกเจ้า แล้วพวกเจ้าจะต้องเสียใจ เซี่ยวฉีกำหมัดรุนแรง สายตาเย็นเยือกมองทั้งสามคน ก่อนที่จะมาหยุดที่ร่างของเย่เหวย มีแต่ความโกรธเกรี้ยวทั่วไปทั้งใบหน้า ในเมื่อบุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคน ตั้งใจที่จะปกป้องเย่เหวย เซี่ยวฉีจึงทำอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแค่พูดออกมา ทำผิดกฎของสำนักอย่างโจ่งแจ้ง โดดเรียนติดต่อกันถึงสามวัน ทั้งยังลงมือทำร้ายข้าในห้องเรียน สักครู่อาจารย์จะมาแล้ว ข้าจะคอยดูว่าพวกเจ้าจะสามารถปกป้องเขาได้หรือไม่ เสี่ยวฉีลูบท้องและคางของตัวเองที่ยังปวดแสบปวดร้อนอยู่ มองห้องเรียนที่กระจัดกระจาย พูดอย่างเย็นชา เสี่ยวฉีฝืนทนความเจ็บปวดที่ท้อง รีบไปนั่งตรงที่นั่งของตน รอคอยการมาของอาจารย์ น้องเย่เหวย เจ้าไม่ได้บาดเจ็บหรือ บุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคนไม่สนใจคำขู่ของเสี่ยวฉี เย่เหวยเป็นถึงศิษย์ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้ ตำแหน่งสูงศักดิ์ จะมีอาจารย์ท่านไหนกล้ามาลงโทษเย่เหวยล่ะ ถึงจะเป็นท่านเจ้าสำนัก ก็ยังต้องให้เกียรติปรมาจารย์อี้ ข้าไม่เป็นไร ขอบคุณทั้งสามมาก เย่เหวยส่ายหน้า ถึงแม้ในใจรู้สึกว่าทั้งสามคนนี้ทำเพื่อประจบตน แต่ก็ถือได้ว่าได้ช่วยตัวเองเอาไว้ ควรจะตอบกลับเพื่อเป็นมารยาท เมื่อเห็นเย่เหวยไม่พูดอะไรต่อ บุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามก็กลัวว่าจะทำให้เย่เหวยไม่พอใจ จึงยกมือขึ้นมาคำนับ กลับไปที่นั่งของตัวเองอย่างว่าง่าย ดีแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ถึงเป็นบุรุษไม่หาเรื่อง แต่ไม่เกรงกลัว เย่เหวยมองเฉาหนิงที่ร่างกายสั่นด้วยความกลัว จึงเอามือตบไหล่ยิ้มบางๆและพูดออกมา เชาหนิงมาจากตระกูลธรรมดา จิตใจซื่อสัตย์ ตอนนี้เป็นผู้ฝึกตนสามดารา พรสวรรค์ไม่ได้อ่อนแอ แต่ไม่ค่อยมีความกล้านัก เมื่อเห็นเย่เหวยเป็นห่วงเฉาหนิงถึงเพียงนี้ บุรุษจากตระกูลมีชื่อทั้งสามต่างก็มองหน้ากัน แล้วเผยยิ้มออกมาอย่างรู้กัน ดูๆแล้ว หากจะมีไมตรีอันดีกับเย่เหวย จะต้องเข้าทางเฉาหนิง อืม เฉาหนิงมองเย่เหวย พยักหน้าอย่างจริงใจ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เฉาหนิงคิดว่าเย่เหวยแตกต่างจากเมื่อก่อนอยู่บ้าง ไม่ใช่เพราะเย่เหวยเผยพรสวรรค์ของปรมาจารย์อัคระเซียน และไม่ใช่เพราะเย่เหวยได้รับคำชื่นชมจากศิษย์พี่หลินจือเหยียน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของบุคลิกท่าทาง ตามเวลาที่ผ่านไป สีท้องฟ้ามืดครึ้มขึ้น ผู้เรียนแต่ละคนต่างกลับมาที่ห้องเรียน ผู้เรียนที่มีโต๊ะที่ถูกเย่เหวยและเซี่ยวฉีทำพัง ต่างก็ยืนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความกดดันของเซี่ยวฉีทำให้พวกเขาไม่กล้าจัดระเบียบ โดดเรียนติดต่อกันสามวัน ลงมือทำร้ายคนในห้องเรียน ไม่ว่าข้อไหน ต่างก็เป็นข้อห้ามของสำนักหนานซิง หรือจารย์มาก่อนเถอะ ข้าจะคอยดูว่า เจ้าจะยังยืนภาคภูมิอยู่ได้ไหม สีหน้าเซี่ยวฉีอึมครึม สายตาที่เยือกเย็นมองเย่เหวยยังไม่แยแสกำมัดแรง สายตาของผู้เรียนต่างก็มองเย่เหวยทั้งแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ พวกเขาก็อยากจะรู้ว่า อาจารย์จะลงโทษเย่เหวยอย่างไร เรื่องราวในวันนี้น่าประหลาดใจจริงๆ ทั้งเรื่องที่เย่เหวยต่อยหัวหน้าห้องเซี่ยวฉีจนกระเด็น ทั้งเรื่องที่บุตรจากตระกูลมีชื่อทั้งสามคนพยายามปกป้องเย่เหวย เรื่องเหล่านี้มันเกินกว่าขอบเขตความเข้าใจของผู้เรียนทั้งหลาย อาจารย์จะลงโทษเย่เหวยไหม แล้วจะลงโทษเย่เหวยอย่างไร ในใจของทุกคนต่างไม่แน่ใจ ในตอนนี้ ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นต้นห้องสามต่างก็หวังว่าให้อาจารย์รีบมาไวๆ แต่มันก็แปลก ปกติอาจารย์จะมาที่ห้องเรียนก่อน แต่วันนี้อาจารย์ยังไม่มาเลย เวลาสายไปครึ่งชั่วยามเต็มๆ อาจารย์ที่ใส่ชุดสีดำของสำนัก บนหน้าผากมีเม็ดเหงื่อดูแล้วกำลังวุ่นๆ เดินอย่างรีบร้อนเข้ามาในห้องเรียน ในวินาทีที่อาจารย์รูปร่างอวบก้าวเท้าเข้ามาในห้อง สายตาของผู้เรียนทั้งหลายมองไปที่อาจารย์ทันที